ครับ
ต้อง
ก็วันนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีอาจารย์ไพจิตรนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ต้องครับครับ
วันนี้ผมก็จะมาขอความรู้ทางอาจารย์ไพจิตรนะครับ
ครับ
เราก็มาเยี่ยมชมที่ไซต์งานก่อสร้าง
ครับ
นะครับ ก็อยากจะขอให้ทางอาจารย์ไพจิตรได้แนะนำโครงการสักนิดนึงครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ต้องโครงการนี้นะเป็นโครงการของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็เป็นโครงการก่อสร้างอาคารสูงสี่ชั้นในเขตแผ่นดินไหว
ครับ ครับ
ครับทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้โครงการที่ก่อสร้างด้วย
อืม
ความสูงระดับนี้และอยู่ในเขตแผ่นดินไหวเนี่ยเขามีวิธีการก่อสร้างกันอย่างไรในเชิงวิศวกรรม
ครับ ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในครับ
ดีครับ เชิญครับ
อันดับแรกเลยครับก็ต้อง วางผัง site layout
ครับ
เนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่ของนักนักเรียนที่ต้องเข้ามาเรียนในโครงการก็ต้องมีมีมีรั้ว
ครับ ครับ
ปกป้องกันไม่ให้นักเรียนเข้ามาเพื่อความปลอดภัยอันดับแรกเลยนะครับ
ครับเรื่องความปลอดภัย ครับ
จากนั้นเราก็จะมาวาง site layout
ครับ
ว่าออฟฟิศ site ออฟฟิศจะตั้งอยู่ตรงไหน
ครับ
ถนนทางเข้าของโครงการจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึง
ครับ ครับ
ตำแหน่งห้องน้ำโรงเหล็กอันนี้เริ่มจากวาง
ครับ
site layout อันนี้ก็คือยังไม่เกี่ยวกับทางวิศวกรรมแต่คือการจัดการของ
ครับ อ๋อ
site ครับ
ครับ เอ๊ะอยากจะถามอาจารย์เมื่อกี้เห็นเป็นโครงการที่อยู่ในเขตแผ่นดินไหว อันนี้อาจารย์ช่วยขยายความในเรื่องของอาคารที่ต้องสร้างด้วยเรื่องของการทำเรื่องของป้องกันแผ่นดินไหวนิดนึงดีครับ
ครับ ครับ คือหลักการของการคุมงานเนี่ยถ้าเราดูในแบบเราจะเห็นว่ามันเป็นแบบที่เขียนว่าโดยแผ่นดินไหว
ครับ
ต้านแผ่นดินไหวทีนี้ในรายละเอียดของแผ่นดินไหวเนี่ยก็อยู่ที่ detail ของการใส่เหล็ก
ครับ
นั้นคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วเราจะทราบได้ไงว่าที่หน้างานเนี่ยเขาทำกันแล้วเเขาทำตามแบบ ว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่า
อืม ครับ
นี่ถ้าคนทั่วไปก็จะมองไม่ออกเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะ
ครับ
แนะนำให้เห็นว่าจุดสำคัญของการ
ครับ
detail ของเหล็กที่เราจะไปไปไป detail ที่เราต้องป้องกันแผ่นดินไหวเนี่ย
อืม
จะต้องทำกันยังไงและเขาดูกันยังไงครับ
ดีเลยครับ ครับ นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันเลยครับ
เดี๋ยวเชิญเข้าไปดู ครับ คือไอ้แผ่นดินไหว
ตอนนี้ขณะนี้โครงการก็ไปถึงชั้นชั้นที่สองไหมครับ
ครับชั้นที่สองแล้วฮะก็กำลังเข้าไม้แบบ
อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังตั้งแต่ของงาน เสาเข็มนิดนึงสิครับว่าโครงการนี้เป็นเสาเข็มแบบไหน
ครับ อ่า
นะครับระบบโครงสร้างชั้นล่างขึ้นมาเป็นยังไงจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ ครับ อ่ะครับ
ครับอาจารย์
โครงการนี้นะความพิเศษ
ครับ
ที่ความยากของโครงการนี้คือการก่อสร้างที่ค่อม คลอง
อืม
เดิมทีมีคลองอยู่แล้วคลองนี้เราไม่ได้ถม
ครับ
คลองนี้เราก่อสร้างค่อมคลองเลยนะครับ และการตอกเสาเข็มเนี่ยจะต้องทำนั่งร้านออกไป
อ๋อ ครับ
แล้วก็ต้องยื่นยื่นไอ้ตัวปั้นจัน
อืม
ออกไปในคลอง อันนี้อันตรายมากมันพร้อมที่จะล้มอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
อันนี้คือปัญหาที่เราเราไม่ได้ถมคลอง
ครับ อืม ครับ
เราสร้างบนคลองเลยค่อมคลองเลยนะฮะ
อ๋อ
อันนี้คือปัญหาของการก่อสร้าง
ครับ
ตัวนี้ที่ยังไม่เกี่ยวแผ่นดินไหวเป็นเป็นวิธีการก่อสร้างที่ที่ไม่ได้ถมคลอง
อืม ครับครับ อืม ครับ
มันก็เลยทำให้ขั้นตอนของการตอกเสาเข็มเนี่ยยากกว่า ปกติทั่วไป
อืม
คือหนึ่งต้องทำนั่งร้านสองต้องออกแบบ
ครับ
ให้มีคานยื่นเพื่อรองรับลูกตุ้ม
ครับ
ลูกตุ้มของเสาเข็มแบบนี้ฮะไม่งั้นจะคว่ำลงไป
อืม ครับ
อันนี้คือคือสิ่งที่ที่วิศวกรจะต้องคำนึงถึง
ครับ ครับ
การวางแผนการตอกเสาเข็มอันดับแรก
ครับ อืม
นะครับ จากนั้นก็คือเป็นเรื่องของตัว detail ของแผ่นดินไหว
ครับ
detail แผ่นดินไหวเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นตรง ตรงเหล็ก
ครับ เรื่องเหล็กอ่า
เหล็กตรงนู้นนะฮะ เหล็กเห็นแล้วจะเห็นปอกมัดไอ้เส้นปอกรัดตัวเหล็กเสาไว้เนี่ย
ครับ ครับ
อ่า ก็จะไว้ที่ตรงตำแหน่งกลางๆนะครับ
อันนี้มันประมาณกี่เซนนะครับ ระยะห่าง
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ผูกนะฮะ เอามาเตรียมไว้ แต่ระยะห่างอยู่ประมาณเจ็ดเซนถึงสิบเซน้
ครับ โอ ครับ
นะครับ ปกติจะ สิบห้าถึงยี่สิบ อันนี้จะเบิ้ลเข้ามาเท่าตัว
ครับ อืม
นี้จะเห็นได้ว่าไอ้ตำแหน่งของการหยุดเหล็ก นี่คือทางวิศวกรรมของการต้านแผ่นดินไหวเนี่ย
ครับ ครับ
เหล็กปกติจากเสา ไปขึ้นไปเนี่ยเขาจะอยู่เข้ากับระยะทาบจากพื้นเลย
ครับ ครับ
สมมติพื้นก็จะเห็นได้ว่าอยู่ตรงเหล็กกล่องนะฮะ
ครับ
นะครับแล้ว
อืมครับ
ตรงตำแหน่งจากไอ้หลังคานเหล็กสองเส้นที่พุ่งออกมาเนี่ย
ครับ
เขาจะสูงไปประมาณสักหนึ่งเมตร
ครับ
แต่ถ้าต้านแผ่นดินไหวจะต้องดันขึ้นไป
อืม
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็จะก็จะการต่อทาบเหล็กก็ต้องไปไว้อยู่ตรงกลางระหว่างเสา
อืม อืมครับ
คือปกติจะอยู่ประมาณพื้นจากจากพื้นถึงประมาณเอวตรงเนี้ย
ครับ ครับ
นี่คือต่อแค่นี้ แต่วันนี้ต้อง
ครับ เพิ่มขึ้นอ่า
ยื่นเหล็กมาเพิ่มขึ้นเพื่อเพื่อหนีค่าโมเมนต์
ครับ
ให้มาไว้ที่จุดศูนย์ของของตัวตัวเสา
ก็ถ้าพูดง่ายๆ คือทำให้เสามีความเหนียว
ใช่ใช่แล้วก็เบิ้ลปอกเข้าไปให้เสามีความเหนียวเมื่อเกิดการโยกของของแผ่นดินไหว
นะครับ ครับ อ๋อ ครับ
ประมาณนี้ครับ
โอเค
ครับ
แล้วโครงการขนาดนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าดูแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังทำโครงสร้างชั้นที่สองเนี่ยไม่ทราบเราใช้โครงสร้างแบบไหนครับ
ครับ
เป็น เป็นพื้นแบบไหนกันครับ
อ่า โครงสร้างระบบโครงสร้างที่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าพื้นคานระบบพื้นคานหรือวันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
conventional
ครับ
กับสมัยใหม่วันนี้เขาจะใช้วิธีเรียกว่า post tension หรือระบบ
ครับ
flat slab แบบ
อ๋อ ครับ
ไร้คานแปลเป็นไทยว่าพื้นไร้คานแต่
ครับ อืม ครับ
ของระบบนี้เป็นยังเป็นระบบดั้งเดิมอยู่เป็นแบบพื้นคาน
ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้จะเห็นได้ว่าเขาทำคานใช่ไหมแล้วก็มีพื้น
อ๋อ ครับ
ทีนี้ไอ้ตัวพื้นเนี่ยเป็นพื้นสำเร็จรูปเป็นแบบ hollow core
ครับ
ก็คือ การก่อสร้างก็คือทำเสาแล้วก็วางทำคาน
ครับ
เสร็จแล้วเอาพื้นสำเร็จมาวาง
ครับ
งั้นที่จะเห็นได้ช่องโล่งช่องโล่งเนี่ยจะเดี๋ยว
ครับ
เตรียมพื้นสำเร็จมาวาง ก็ต้องไม่ต้องตีแบบทองพื้น
อืม ครับ
ครับก็จะเป็นทั้งหนาอย่างเงี้ยฮะก็จะมีเสาคานเสาคานผู้รับเหมาก็จะทำวางเสาคานเสาคานกันไปเรื่อยๆ
ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม เดี๋ยวก็อืม
พอเสร็จแล้วก็จะเทพื้นที่เรียบแบบนี้นะฮะ
ครับ
ครับ ครับ
อืม เอ๊ะผมเห็นตอนนี้อยากจะให้
เชิญครับ
ช่วยอาจารย์แนะนำในส่วนของกิจกรรมที่ต้องช่วยในการที่จะทำงานนะครับอาจจะไปดูเมื่อกี้ผมเห็นกองเหล็ก
ครับ ฮะ
กองวัสดุอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าในไซต์มันต้องเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกต้องมีการวาง layout อะไรต่างๆเนี่ย
อ่าครับ ครับผมสิ่งสำคัญเลยเนี่ย site layout เนี่ยเช่นการที่จะส่งเหล็ก
ครับ
จะเอาเหล็กเข้าไปยกคนยกเหล็กทั้งมัดเนี่ยเข้าไปยาก
ครับ ครับ
นั้นตรงถนนที่จะให้รถเครนเข้ามารถเทรลเลอร์เอาเหล็กเข้ามาส่งต้องต้องเซิร์ฟให้ถึงโรง
ครับ ครับ
เหล็กให้ได้ นะครับ
อืม
ดีครับ
อ่า
ต้องเซิร์ฟให้ให้ถึงที่ในการดัดให้ได้
ครับ ครับ
นะครับทีนี้วิธีการ
อืม
วิธีการในการยกมาก็คือจะต้องมี mobile
ครับ
นั้นช่องทางของรถ mobile crane เนี่ยจะต้องเซิร์ฟ
อืม
บริการได้ถึงที่
ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะยกส่งลงไปวางพอวางนี้แล้วคนงานก็แรงงานคนก็สามารถที่จะลากยกเข้าไปในแท่นดัดดัดเหล็กหรือตัดเหล็กได้นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูก็ได้ครับ
ครับ ครับ อืม ครับครับ
ระวังเหล็กหน่อยนะครับ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นกองกองเหล็กนะครับไซส์ไซส์ต่างๆอ่า
ครับ กองเหล็ก ใช่ครับขนาดของเหล็กก็ต่างๆอันนี้ก็เป็นเหล็กเส้นกลมเป็นเหล็กข้ออ้อย
ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เอ่อเอาไว้สำหรับดัดเหล็กผูกเหล็กอะไรต่างๆอ่าทำเหล็กปลอก
ครับ ดัดเหล็กเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้อ่า
นะครับ เอออันนี้เราเห็นมีที่บอร์ดเนี่ยอันนี้เป็นรายละเอียดในการที่จะผูกเหล็กใช่ไหมครับอาจารย์ช่วยแนะนำนิดนึงครับ
ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นหลักการทางวิศวกรรมเลยที่นักศึกษาหรือผู้ที่จะเข้าอบรม
ครับ
เรียนรู้เนี่ยสิ่งสำคัญของการทำเหล็กเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือเขาเรียกว่า bar cut list หรือมาจากคำว่า
อืม
rebar cutting list หรือ
อืม
bar bending list อ่า
ครับ
cutting ก็คือการตัดอ่าก็คือทำตาราง list ในการตัดไว้แต่ถ้าตัดถ้าพูดคำว่าตัดเฉยๆแล้วไม่ได้ดัดมันก็ดูไม่ดี
อืม ครับ ครับ
ถ้าพูดให้สมบูรณ์มันควรจะต้องตัดแล้วก็ดัดด้วยก็คือ bending list
อืม ครับ
นั้นเวลาจะทำเนี่ย วิศวกรก็จะต้อง ตัดคำนวณคิดออกมาให้เป็นไปตามนี้แล้วก็บอกลักษณะของการดัดว่าจะดัดรูปทรงไหนจำนวนเท่าไหร่
อืม อืม อืมอยู่ในตารางครับ
ดัดรูปทรงอะไร จำนวนเท่าไหร่
ครับ
ช่างเขาก็จะทำการดัดตามที่วิศวกรเป็นคนสั่ง
ครับ
จริงๆต้องควรทุกโปรเจกต์ควรจะต้องเป็นแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าโปรเจกต์วิศวกรไม่สั่งการแบบนี้ช่างเขาก็จะดัด
ครับ อืม
ดัดเองสิ่งผลที่เกิดขึ้นคือเศษเหล็กจะเยอะมาก
ครับ
ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเศษเหล็กเรามีเห็นเท่าที่เห็นเนี่ยอยู่เพียงเท่านี้
อืม
จากที่ขึ้นไปแล้วชั้นสองเศษเหล็กที่เห็นก็อยู่เพียงเท่านี้นั้นพวกนั้นถ้าเราทำแบบนี้เศษเหล็กก็จะเอาประยุกต์ใช้กับส่วนอื่นๆได้คือจะจะทำให้ไอการ
ครับ ครับ อืม
ดัดเหล็กเนี่ยลดปัญหาของเศษเหล็กนั่นคือหลักการทำ
ครับ
bar cut list ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเศษเหล็กให้นำไปใช้ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ครับ อืม ซึ่งซึ่งหมายถึงว่าในแบบก่อสร้างเนี่ยที่เราประมูลงานมาเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่มีรายละเอียดพวกในส่วนของ bar cut list ตรงนี้
ครับ
นะครับที่เราเห็นในตารางนี้นะครับซึ่งในตารางตรงนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกถึงรายละเอียดของการที่จะดัดเหล็กนะครับเพื่อทำให้เหล็กเนี่ย
ไม่มี ฮะ ครับ
มันไม่ต้องมาเสียเศษหรือว่า
ครับ
ต้องเหลือทิ้งนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการทำงานที่มีมาตรฐาน
ครับผมฮะ
นะครับ ที่เราเห็นนะครับก็อาจจะลองมาดูนะครับเราก็จะเห็นกิจกรรม
อีกส่วนหนึ่งของเหล็กปลอกอาจารย์จะแนะนำเหล็กปลอกเนี่ยจะต้องเหล็กปลอกที่ต้านแผ่นดินไหว
ครับ ครับ
ปกติเขาจะงอแค่นี้แต่นี้ต้องร้อยสามสิบห้าองศานี่ก็คืออีก
อ๋อครับ ตามมาตรฐาน
อ่าไม่ฐาน
ของกรมโยธาครับ
อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ปกติจะหน้าไปแค่นี้
ครับ
หรือแค่นี้ก็ได้แต่ถ้า
อ๋อ
แผ่นดินไหวต้องงอเข้ามาหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา
ครับ
นะครับระยะก็ต้องได้ตามมาตรฐานการดัด
ครับ ครับอืม
นี่คือเหล็กเสาใน
ครับ
ต้นที่จะเป็นในส่วนของตั้งแต่ฐานรากขึ้นไปนะครับก็จะดัดนี่คือระยะปอกที่จะต้อง
ครับ อืม ครับ
เว้นให้ถี่นะครับแล้วก็จะมาขยับมามาผูกในช่วงอย่างนี้ตอนนี้เขาเว้นตรงนี้ไว้
ครับ ครับ
เพื่อจะสอดเหล็กคาน แล้วเดี๋ยวพอพอขึ้นไปข้างบนใส่เหล็กคานเสร็จเขาก็ขยายนี้ออกมาผูกเพื่อให้ได้ระยะ
อืม ครับ ครับ
ตามต้องการตรงนี้
ครับ